สวัสดีครับพบกับล่ามดีนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวการส่งเงินออนไลน์แบบฟรีๆนะครับให้กับ พี่ๆคนไทยนะครับที่อยู่ต่างประเทศหรือว่าพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ อยากจะไปเอาแบบซื้อสินค้าที่ไทยแล้วก็ส่งเงินไปจ่ายค่าสินค้านะครับ วันนี้เนี่ยผมนำเสนอวิธีการส่งที่ผมใช้เป็นประจำ นะครับ มาให้คุณ นะก่อนอื่นเลยนะครับ โปรแกรมนี้นะครับชื่อว่าTransferWise นะครับหลายๆคนอาจจะรู้จักละ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันมีวิธีการส่งฟรีอยู่ นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิววิธีการส่งฟรีให้เลย แล้วก็ข่าวดีมากๆคือ ตอนนี้เงินยูโรนะครับ ก็คือ 1 ยูโรเท่ากับ 37 บาทแล้ว เพราะฉะนั้นต้องรีบส่งตั้งแต่เงินเนี่ยยังแพงๆอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นเนี่ยจากข้างบนนะครับ ก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์แล้วก็ข้างๆเนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชันที่เป็นหน้าจอมือถือนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะคล้ายกัน วันนี้เนี่ยผมทำหน้าจอคอมพิวเตอร์ภาษาอังกฤษ แล้วก็หน้าจอมือถือเนี่ยเป็นภาษาฝรั่งเศสนะครับสำหรับพี่ๆที่อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับ จะได้เห็นกันไปเลยทั้งสองภาษา ก่อนอื่นเลยเนี่ยใครที่ยังไม่รู้จัก TransferWise นะครับ คือ TransferWise เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหนึ่ง ซึ่งเอาไว้ให้เราส่งเงิน คือคอนเซ็ปต์มันง่ายมาก คือเราอะเปิดมือถือขึ้นมา หรือไม่ก็เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมานะครับ แล้วก็สมัครเข้าไปผ่านลิงก์เนี่ยลิงก์ข้างๆนี้นะครับ ที่ผมให้ดูต้องสมัครผ่านลิงก์นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นที่อยากสมัครกันเองที่อื่นเนี่ยมันจะไม่ได้ส่งฟรีนะครับ พอพี่สมัครเข้ามาผ่านลิงก์ของผมปุ๊บนะครับ มันจะเข้าไปที่หน้าจอด้านบน นะครับพี่เห็นหน้าจอด้านบนไหมเนี่ย ก็จะมีคำว่า Dutsadi has given you free free transfer of up to 500 pound หมายความว่า ถ้าพี่เนี่ยใช้ลิงก์ของผมแล้วพี่ส่งเงินไม่เกิน 500 พาวค่าส่งจะฟรีในครั้งแรกนะครับ วิธีการทำเลยก็คือว่าพี่เข้าไปปุ๊บ พี่ก็สมัครครับ จะด้วยมือถือหรือว่าคอมพิวเตอร์ก็ตามนะ แล้วก็กรอกข้อความครับ อีเมล address นะครับ password ประเทศนะครับ แล้วก็สมัครเข้าไปครับ พอพี่สมัครเข้าไปปุ๊บนะครับ พี่ก็สามารถที่จะมีหน้าจอแบบนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้คือผมมาสมัครไว้แล้ว ผมจะทำการล็อกอินโดยล็อกอินผ่าน Google นะครับ ทีนี้การล็อกอินผ่าน Google เนี่ยมันจะมาถามที่โทรศัพท์มือถือว่า ใช่ตัวคุณจริงหรือเปล่า คือมันมีระบบความปลอดภัยอยู่นะครับ ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งในมือถือเองเนี่ยพี่สามารถที่จะเข้าไปที่ Google Play หรือว่า App Store นะครับ แล้วก็สามารถที่จะโหลดนะครับ แอปพลิเคชันนี้โดยตรงได้เลยนะครับ ชื่อว่า TransferWise นะครับ พอพี่เข้ามาหน้าตามันก็จะประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็คือในคอมพิวเตอร์อันนี้คือในมือถือ แล้วก็นี่ก็คือในคอมพิวเตอร์ นะครับ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราจะมาทำแบบส่งเงินกันเลย นะครับ ทีนี้วิธีการส่งเงินถ้าเป็นคอมพิวเตอร์นะคะพี่จะเห็นจุดเขียวๆในตรงเนี้ยนะคะเขียนว่า send money นะครับข้างบนนี่นะ แล้วก็ถ้าเป็น มือถือเนี่ยมันจะมีไอ้ตุ่มเขียวๆ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูแป๊บนึง ขยับ นะครับ กลมๆเนี่ยนะครับ ข้างล่างให้พี่กดเข้าไป ผมจะทำพร้อมกันกับคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้นะครับ พอดูจอมือถือก่อนนะ ก็สมมติว่าวันนี้ผมจะส่งนะครับ อยู่ที่ 200 ยูโรละกัน ที่มือจอมือถือนะอันนี้อาจจะเป็นในคอมนะครับ you send 200 ยูโร นะครับ มันก็จะอยู่ที่ 7,200 กว่าบาท 7,300 ละกันนะครับ ทีนี้มันจะมีการ3.04 ที่พี่เห็นก็คือมันเป็นค่าส่ง ถ้าสมมติพี่ใช้ลิงก์ของผมเนี่ยมันจะเป็นส่งฟรีนะครับ แล้วก็ มันจะมี rate ของมันอยู่ที่ 37 บาท ซึ่ง rate มันก็จะเปลี่ยนไปแต่ละวัน ซึ่งมันจะการันตีอยู่แค่30อยู่แค่ 86 ชั่วโมงนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ทำการ continue ผมจะทำในมือถือ แล้วกัน เราเล่นในมือถือกันก่อนเนาะ นะครับ พอทำในมือถือพอ continue ปุ๊บเนี่ยนะครับทำในคอมด้วยก็ได้ เพื่อความ continue ทั้งสองอันมันจะเหมือนกันนะครับ ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสหน้าตามันจะคล้ายๆกัน ทีนี้เนี่ยผมมามีพี่สาวของผมมา add ไว้แล้ว นะครับ อยู่ในหน้าจอคอมนะ ที่มันเป็นบัญชีนะครับ หรือว่าเราสามารถที่จะส่งให้กับตัวเองก็ได้นะครับ โดยที่มันจะให้เราเลือกว่าส่งให้ตัวเราเอง ส่งให้คนอื่น หรือว่าส่งเพื่อ business ส่วนใหญ่ก็จะส่งให้คนอื่นครับ someone else นะครับ ถ้าเป็นในจอมือถือเนี่ย มันก็จะเป็นนี่ ajouter ก็คือเป็นเครื่องหมายบวกนะครับ แล้วก็ดูว่าส่งให้ใครส่งให้คนอื่นนะครับ ลองดู ทีนี้มันก็จะให้กรอกครับ สิ่งที่พี่ต้องมีก็คือว่าพี่จะต้องมี email address ของคนคนนั้นนะครับ ชื่อบัญชีนะครับ ประเทศนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ แล้วก็เลขที่บัญชีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ชื่อกับเลขที่บัญชีเนี่ย นะครับ จะต้องมีชื่อธนาคารด้วยนะครับ เพื่อให้เขารู้ว่ามันคือธนาคารอะไร แล้วพี่ก็กรอกเข้าไป พอพี่กรอกเข้าไปนะครับ มันจะไปแสดง อยู่ ที่บัญชีที่เราบันทึกไว้ อันนี้จะเป็นบัญชีของพี่สาวผม ผมบันทึกบัญชีไว้ นี่ในคอมนะครับ ก็จะเป็นบัญชีพี่สาวผมอะไรอย่างนี้นั่นนู่นนี่นะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าจะส่ง200ยูโรใช่ไหมผมลองอันนี้ก็ได้นะ บัญชีพี่สาว นะครับ แล้วมันก็จะถามว่า อ่ะแต่ในคอมเนี่ยก็จะถามว่าเหตุผลที่คุณส่งคืออะไร นะครับ ส่วนใหญ่ผมก็จะส่งแล้วก็จะบอกว่าเป็น ส่งไปที่บ้าน อ่ะ ในมือถือมันจะถามอีกอ่ะเดี๋ยวมันจะถามต่ออ่ะ ส่งไปที่ไหนมันจะให้เลือกนะครับ แล้วก็บอกว่าส่งไปเป็นแบบเป็นของขวัญอ่ะ แล้วกัน แล้วมันก็จะให้รายละเอียดครับว่าโอเค นี่นะ200ยูโรนะ แล้วก็ อันนี้มีค่าธรรมเนียม แต่ถ้าพี่ใช้ลิงก์ของผมจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ3ยูโรซึ่งน้อยมากๆ แล้วก็ สุดท้ายและเบ็ดเสร็จเงินที่คนไทยจะได้รับเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 7,200 บาท นะครับ มีเลขที่บัญชีธนาคารอะไรเรียบร้อยนะครับ สามารถตั้งเวลาได้ด้วย นะครับ ว่า คุณไม่ได้ส่งเลยแต่จะตั้งเวลาเป็นรายเดือนทุกเดือนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มีข้อความเขียนข้อความไปด้วย ทีนี้ในมือถือ นะครับเดี๋ยวผมเขียนข้อความไปก่อนว่า ผมจะส่งเป็นค่าประกันชีวิตนะครับ Assurance มี S 2ตัวขอโทษทีครับ โอเค เดี๋ยวผมขอส่งอีกบัญชีหนึ่งผมพอดีผมแอดไว้2อัน สักครู่นะครับ อ่ะส่งในมือถือดีกว่า <laughs> ง่ายกว่ากันเยอะเลย อ่ะ นะครับดูในมือถือต่อ ทีนี้มันก็จะมาถามว่าเราจะส่งแบบใช้ credit card ใช้การโอนเงิน หรือว่าใช้ส่งเงินจากของเราคืออย่างนี้ครับ มันจะมีเงินเรา เราก็ส่งไปที่ TransferWise TransferWise จะส่งไปที่ธนาคารอีกทีหนึ่ง เราก็เลือกดูว่าเราใช้วิธีไหน ตัวผมเองเนี่ยผมถนัดเป็นแบบจ่ายบัตรเลย นะครับ ก็คือคุณจะต้องมีบัตรเครดิต แล้วก็เหมือนกับเอาเลขที่บัตรเหมือนคุณซื้อของออนไลน์เลยอะเข้าไปข้างในนะ อ่ะผมก็บอกว่าเป็น debit card นะครับ แล้วก็อันนี้ผมทำการบันทึกบัตรไว้แล้วนะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยให้พี่กดที่เครื่องหมายบวก นะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามีเนี่ยก็คือบัตรผมผมบันทึกไว้แล้วก็คือตัวนี้ แล้วก็มีเลขรหัส3ตัวนะครับ จ่ายไป200ยูโร แล้วมันก็บอกนี่อืดเงินกำลังไป อืดหมุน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  แล้วก็ฟึบ มันบอกว่า เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เข้าใจ ก็คือมันก็จะมีการบันทึกครับอยู่ตรงนี้ว่าทำการส่ง ทีนี้มันจะมีอีเมลยืนยันครับ เดี๋ยวมันจะมีอีเมลยืนยันนะ ว่าได้รับการส่งแล้วจริงๆ ตอนนี้เนี่ยเงินนะไปถึงที่เขาแล้วนะครับ เขาก็จะแจ้งทั้งหมดเลยเป็นรายละเอียดนะครับ อันนี้เป็นภาษาฝรั่งเศส แล้วก็ถ้าของพี่อาจจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราก็สามารถที่จะ เขาเรียกว่าโหลดใบเสร็จรับเงิน นะครับมา ได้ด้วย ทีนี้ผมจะเข้าไปในเช็คเข้าไปในอีเมล แล้วก็ ดูตัวใบเสร็จรับเงิน ไปพร้อมกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นใบเสร็จรับเงินที่ผมส่งก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับในการตรวจสอบนะ โอเค ก็เก็บไปเสร็จรับเงินไปก่อนเพราะว่าตอนนี้อีเมลน่าจะอีกสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวคงจะมา โอเคครับ แล้วก็ อย่างไงเนี่ยใน TransferWise นอกจากจะส่งเงินได้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะทำเป็นธนาคาร แล้วก็สามารถที่จะมีบัตรเครดิตได้ด้วย นะครับ มันสามารถที่จะเป็นธนาคารจริงๆได้ด้วย แล้วก็สามารถที่จะทำบัตรเครดิตได้ด้วยตอนนี้มาละ อีเมล นะครับ มันก็จะบอกว่านี่ คุณ Dutsadi เราได้ทำการส่งอีเมลแล้วนะ แล้วก็ได้ทำการส่งเงินของคุณแล้ว แล้วก็อันจะเป็นอีเมลฉบับแรกนะครับ บอกว่า นี่ Your money got to สุภัทร BUPPHAKARIPHON in 3 seconds เอ้า มันบอกว่าใช้เวลาเพียงแค่3วินาทีเท่านั้น <laughs> จริงเหรอ ยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปเช็คกับพี่สาวอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าสรุปว่าเขาได้รับเงินจริงหรือเปล่า 3 วิเองเหรอ ไวไปปะ นะครับ บางคนเนี่ยก็จะใช้เวลาเป็นอาทิตย์ครับ บางคนก็จะใช้เวลาสั้นนิดเดียวแล้วแต่ว่า ช่วงจังหวะที่เราส่งไปอ่ะธนาคารที่ไทยมันเปิดมันปิดมันมีเวลา transfer เนี่ยที่แตกต่างกันครับ แต่ทีนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจของ WeTransfer เนี่ยอีกอันนึงก็คือว่า WeTransfer เนี่ยสามารถที่จะเป็นธนาคารออนไลน์ได้ด้วยสำหรับพี่ๆที่ทำธุรกิจออนไลน์แล้วก็ทำเป็นแม่ค้าออนไลน์นะครับ อย่างผมเองเนี่ยผมรับปรึกษาธุรกิจกับคนฝรั่งเศสที่อยู่ที่เกาะกัวดูลูป ไกลจากแถวๆทะเลแคริบเบียนอะไรเงี้ยนะครับ บางทีเขาส่ง PayPal มาให้เราเนี่ยมันก็ได้เหมือนกันแต่เขาก็สามารถที่จะส่งเป็น TransferWise ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งสองวิธีนะครับ ยังไงเนี่ยวันนี้ผมรีวิวให้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปของผมนะ ก็ฝากติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับ ลิงก์ตัวนี้จะเป็นลิงก์ที่ทำให้คุณนะส่งเงินได้ฟรีนะครับ แล้วก็ เราพบกันแล้วมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับ ถ้าผมมีเวลาว่างผมจะมาตอบ สวัสดีครับ บ๊ายบาย